ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
โชคปีนี้นี่นะ คันมีโอกาส มันสิถือไปนะ ติดกันอยู่ประมาณ 2-3 งวดเนี่ย ไปเฝ้าแปลเงินแล้วกัน
พ่อไปเอาเงินค่ะ
พ่อไปหาเงินแล้วกัน
เพราะว่า งวดแรกเนาะตั้งแต่ปูมาให้โชค
ครับ
แล้วปูกะไอ้เข้าพรรษาปูกะ อยู่ในช่วงพรรษาปูมาให้ปูกลับมาให้ก็เข้า2992ล่างปูเน้นล่างให้พร้อมเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นงวดแรกงวดนี้ปูบอกเมื่องวดนี้ปูก็บอกว่าให้ฟ้าวไปเอาไปหยิบจับไว้เนาะค่ะ
เข้าไปจับไปเลยเลขล่างท้ายคีก0393ที่น่ะ
ล่างท้ายขี้
ท้ายคีกข้างบนใต้คู่แล้วกันเป็นนั่น
อาจารย์ก็แม่นบนก็คือ หยังล่ะบัด
เนี่ยเลขมันเคยออก093 3
86
390ได้บ่ค่ะปูเพราะว่ามันท้ายขี้
086นี่
90ก็ได้
ก็ บ่ได้วางท่านเนี่ย แล้วแต่ผู้สินั่นแต่ว่าหมายถึงว่ามันได้จังซี่เลยบอกจังซี่เข้าใจบ่
ครับ
อ๋อ
คือมันออกมาแบบนี้ก็เลยบอกไปตามนี้
ตั้งแต่ก่อนนี่ ก่อนสิบอกเลขนี่ตะกี้มันนั่งเห็นเป็นตัวเนาะ
ครับ
มันแล่นอะไรมามันหยุดจ้ะมันออกแล้วดิ
ครับ
แต่สุดนี่มันได้จังซี่นี่ ก็ถือว่าอากาศเฮามีสมกันได้
อันนี้มันบ่ได้แล่นมาหยุดจ้าบ่ปู่
บ่แล้วอันนี้มาเขียนเอารถเนาะ
มาเขียนให้เลยแม่นบ่ครับ
อันนี้มาเขียนให้เลยเนาะค่ะ
เขียนให้เลยเนาะ
เอามาวางจั่งซี้ อิงไว้จั่งซี้
เอาตัวเลขท้ายคลิปปู่เราก็สิเมียแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้
หาแนวอิง
พอปูเราก็ย่างมา
ย่างมาดิบัดนี้ไกลปานใดก็ย่างว่าซั่น
ปูต้น
บ่ได้ไปทางอันอำเภอเพ็ญเด้สุดนี่แต่ก่อนไปแถวตำบลไข่มุกหวานพุ่น
น้ำ
โอ้ไปฮอดไทยพวกหวาน
เที่ยงวางสางหลวงพุ่น
โอ้น้ำปูเดี๋ยวยับออกมาก็ ปู
โอ้ยน้ำบัง
โอ้น้ำหมกก่อนก็ได้ ถ่ายให้มันชัดๆถ่ายแบบนี้แล้วมัน
เอาตัวเลขเด้อพี่น้องถ่ายคลิปปูเรากับเมียแล้วนะครับ เมียแล้วดูหมอกะ เรามาย่ำได้คันว่าปู่ธุดงค์กับมาโลดเด้อพี่น้องเด้อเตรียมปีเกิดมาพร้อม
โอ้ยเข้าเจ้ามาเต็มอยู่
มาอีกกันว่าปู่ธุดงค์นะครับ
บ่แม่นจะดูซ้ำนี่เด้ ไปออกต่างประเทศเขาโทรมานี่เฮ็ดอีหยังให้ก็บ่ได้ไปนั่นนี่เป่าอยู่ผีแล้วเศร้าเลยอยู่เนี่ยอยู่อินเดีย
โอ้เป่าทางอากาศ
เป่าทางอากาศเลย
เพิ่นก็อยากได้เบอร์โทรปูนั่นแหล้วกับปูก็ได้
อยู่ ญี่ปุ่นคือกันเด้ อยู่ญี่ปุ่นอยู่สหรัฐอยู่อินเดียคือกันเขาเจ้ามา เขาเจ้าโทรมาเนี่ยรับสายเขาเจ้าอยู่
เนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ
แต่ว่าผู้ที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยไปให้ว่าไปหาจับเอาไปรถ บ่ต้องไปสนใจไปนะไปเอาเงินซะก่อนนะ
ผู้ใดสิว่างใดกับอย่าเพิ่มไปสนใจไปเอาเงินก่อนที่ค่ะปู
ไปเอาเงินซะก่อนเลย
ไปหยิบจับไว้ก่อนเลยปูว่าเนาะค่ะ
ชัดบ่ล่ะ มันไก่อยู่บ่พ่อ
เนาะเห็นอยู่ดอกที่เห็น
เลขกันชุดก้อนเนี่ยมันมี5มี2มี9เห็นบ่
ครับ
เลขชุดนี้มันมี4มี1มี8เลขติดล่างน่ะ มี1มี4มี4มี1มี8เลขติดข้างล่าง
เลขติดล่างมีอย่างแน่กับปู
มี4มี1
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่มตาไล่
มี 4มี1มี8
เออ ชุดก้อนเนี่ยมันมี5มี2มี9นี่ ไม่ให้สองตัวว่า29
อันนี้มันเป็นเลขล่างบ่ปู
ก็เป็นเลขล่างพวก
มี1
ว่ามี4
มี4
มี1มี8
มี8
เลขประจำวัน
ว่า
เลขวัน
ล่าง
เลขล่าง วางหันมัน มี5มี2มี9เด้ได้ให้ไปว่า29เด้
โอ้ยังเลขล่างบ่ทันให้
เออบัดนี้ มันก็ติดล่างเขาแต่ว่าหนึ่ง มี4มี1มี8
มี4มี1มี8
คือ18ไปหาเลย
โอ้
ตัวมันออกที่เหลือคือ18บ่ได้พี่น้อง ปูบ่ท่านในหายเลขล่างมื้อนึงหัวแต่หายตอนนี้ เพราะว่าเลขล่างมันตัวเลขล่างมันมี1มี4มี8คือจังหวัดที่ผ่านมาปูให้
มี5มี2มี9
มี5มี2มี9ปูก็เลยให้มา2 9
บัดนี้มี4มี1มี8
ปูก็เลยให้18
เออ
เอาบัดนี้แม่นแล้วครับพี่น้องเลขล่าง18ครับ
เลขล่างมี18บ่
18ได้แล้ว ปูว่าท่านให้เลข
มันได้ให้เลข แต่ว่าเก้ามีอันนี้มันบ่แม่นบ่ที่เขียนนี่ปู
เออกระตุ้มเขียนนี่นะบอกกันแล้วแต่ว่าเลขมันดิออกไปหันบางสุกรมันเนี่ย2มี5มี2มี9มันออก92เห็นบ่
ครับ
นี่เขียนไว้มัน8 พอไปตั้งบ่ให้ตรงๆ ตรงไปดิ เลขพอเขียนไว้นั้น892เข้าใจบ่ พอแล้วมา เบิ่งเลขตัวนี้มันเลยว่า529นี่
เขียนไว้ในเด้อว่าเลขออกมาเป็นว่าปูบ่ได้ให้เป็นว่าที่บาท
บ่ได้เงินเนี่ย
เนี่ยไปเก็บไปครับ
ว่างหันมัน529แม่นบ่บัดนี้มัน418ซื้อ10เขียน18ไว้เลย
18ตัวเดียวบ่ปู
18ตัวเดียว
เพราะว่าอยู่ในนี่ปูว่าถ่ายขี้ได้บาทเป็นถ่ายคู่ได้บาทปูเลย
ใต้ขี้จังไดเดี๋ยวนี้ เจ้าหูจักว่ามันท้ายขี้เจ้าก็เอา81ส่วนตัวเนาะหูจักอยู่น่ะ
โอ้
สรุปเพิ่มตัวใดกับปู
8
18ได้18 ชุดวางหันมัน528 529เห็นบ่ บัดนี้มันได้418เฮาก็ต้องเขียน18
18อยู่ล่างบ่ปู
เพิ่มตัว18ตัวเดียวบ่ที่แรกเบลได้แค่
เพิ่มแต่18เพิ่มแต่
094 300 305 860 393แล้วก็เขียนแค่หนึ่ง
เออหาลังเทียมันออกเลขรางวัลเด้พวกนี้สามตัวเนี่ย มันออกเลขรางวัลพุ่นเด้
แล้วก็งงแบบว่า
งงยังไงจะไปอุบลน่ะบอก007มันยังไปออกศูนย์ เลขสามตัวพุ่น
18นั่นบ่
18เลขล่าง
กลับด้วยบอกว่ากลับด้วยนะเด้อ
บอกเขาเจ้ากลับนำ
บางนึงปูให้29มันดอก92
นะครับ ครบแล้วตัวเลขมันว่าปู
ครบแล้ว
ครบไปครับนั่น
ครบแล้ว
18อยู่ล่างบ่ครับ
คือบ่เขียนบอกเลขวิ่งเขาจะว่าวิ่งศูนย์
อ๋อวิ่งศูนย์นี่บ่ปู
วิ่งศูนย์หลักร้อยไหม ศูนย์มาหลักร้อยไหม
เอาวิ่งศูนย์ ศูนย์หลักร้อยเด้อพี่น้อง วิ่งศูนย์บนก็แล้วกันเอาตัวเลขท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ที่มาเสียหัวดีครบหมู่เขา
ตามนี้นะครับท้ายคลิปแล้วนะครับ โอ้พี่น้องก็อยู่น้ำหลายไว้ย ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อบ่ว่าสิอยู่ทางเพจบ่ว่าสิอยู่ทาง YouTube
พี่น้องอยู่นำรับเฮห้ารับมันนี่มี 200เนาะ
บ่ ฟ้าวเอาเงินบ่ได้เด้
ครับ
พี่น้องไปหาเฮห้าได้อยู่
ยามมาบอกแล้วฟ้าวเอารถก็บ่ฟ้าวเอานี่คือบ่ได้
ครับ
เพราะว่าแม่นย่างไปมันก็บ่รู้จักกันเด้
ครับ
มันบ่แม่นว่าสินั่นเด้
ครับ
อันผู้เพิ่นทายสิ พระอันนะพอสิย่างมามันบ่แม่นอยู่ไกลๆเด้ย่างมา
ครับ
บ่แม่นขี่รถมา
ครับ
ย่างมาเอา
สมชื่อว่าธุดงค์ดีเด้ ปูมีแต่ยางอย่างเดียว
แต่ว่าก็ทายตามเรารู้จักนั่นล่ะเรารู้จักเลขจั่งใดเราก็ทายตามนั้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าอยากโปรดปรายญาติโยมไป อยู่ไกลต่างประเทศเขาก็รู้จักดอกกันว่าพระธุดงค์พุทธนี่นะเขารู้จัก
ครับ
ญาติโยม ของบ่แม่นเพิ่งมาให้เลขเนาะให้มานี่ตั้งแต่อายุ5 ปีพู้น
อืม
จนเขาเจ้าลุยหนี้ลุยสินเบิดทางใดก็ได้
ครับ
แต่ที่เขาเจ้ายังถวายให้อยู่
ได้ เขาจะมาถวายฮอดที่บ่ปู่
ถวายฮอดที่พู้นแหล้วบ่ไปบ่ทันสิไปรับปากว่าสิไปเฮ็ดซื่อๆ
อยู่ไสล่ะที่ปู่บ่
แถวพู้นแหละแถวโคราชน่ะ
หน
40 ไร่พู้นน่ะอยู่
ู
จังหวัดเลยอีก
คือไกลแท้
อ๋อมันก็ไกลแล้วไปจังหวัดเลยมันหนาวเด้
ครับ
หมู่ก็มาชวนไปอยู่โอ้ยพากันเฮ็ดไปนั่นล่ะไป
เอากราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อปู่เด้อที่ให้แนวทางแก่ญาติแก่โยม
แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ไป
ก็คือจังสิเห็นชัดตัวเลขแล้วเนาะขอบคุณหลายๆปู่ก็โอ้ธุดงค์มาอีหลีนะครับตั้งกวางตั้งไกล
อา
มาให้เลขงวดผ่านมาน่ะ2992อยากได้รถก็ซื้อรถว่าซั่นละวานป้ายแดงก็จองรถ ว่าซั่น งวดนี้ ว่าจังได๋ก็ปู่093ว่าให้เอาจังไดก็
มันก็ไปซื้อ
หอบรถถึงสิบ่
ลอตเตอรี่นะ หัวใจนี่ก็ซื้อนี่ ใส่ตัวละ 2,000มันก็ได้เงินล้านนี่
ใส่ตัวละ 2,000 มันก็ได้ตัวเงินล้านมาสั่นปู่บอก เอาลองเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ